โอเคเอาเอาเอาป่าไปที่ไซต์ดีกว่า รอบนี้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อารีนาน็อกซ์ครายา เออมันมันน่าจะอยู่ในไฟล์คอมเก่านะเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเอาไว้คราวหน้ารายการเรื่องโปรเจกต์จบเนี่ย เรื่องโปรเจกต์จบของของตอนมหาลัยเดี๋ยวเอาไว้เล่าทีหลังแล้วกันนะ ต้องต้องไปโอนไฟล์จากคอมเครื่องเก่ามาก่อน เอ้ยเปิดเพลงก่อนลืมเปิดเพลงเล่น TFT ต้องเปิดเพลงไม่มีเพลงแล้วมันไม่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 มีอารมณ์เล่น นี่ไง โอเคลดเสียงนิดนึง โอเคครับมา เพลงจงเปิด เปิดสิ เปิดออกมา เฮ้ยสายโลกเหรอ อืมไม่เอา The Boss ไม่เอา ฮัลโหล ปิงขึ้น ทำไมอยู่ดีๆปิงขึ้นอีกแล้ววันนี้ฮัลโหล เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอขอขอ ขอขอเวลาสักนิดนึง เซ็งกันเน็ตช่วงนี้จริงๆแต่ผมไม่เกี่ยวนะขอรับ เฮ้ยไม่ได้ดิพี่พี่ทำงานบริษัทนั้นนะพี่ก็ต้องช่วยแก้ให้สิ พี่ต้องมีอำนาจในการต่อรองไงเพราะพี่อยู่บริษัท พี่เป็นคนในไงพี่ต้องพี่ต้องมีวิธีการแก้ได้ให้เน็ตมันเร็วขึ้น เน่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 อย่างนี้อย่างนี้เอออย่างนี้ดีกว่าแอฟฟี่ไปก็แบบนี้เออยังไงก็ได้ ไม่เกี่ยวได้ไงพี่พี่เกี่ยวเต็มเต็มเลยพี่เป็นผู้เกี่ยวข้องไม่ใช่เหรอ เฮ้ยลิซันดรามาลิซันดรามา เฮ้ยนี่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 ไม่เอาแล้วเนี่ยคาริสตาไปไกลๆเลยไป Magic Wand Combat Caster อ่า มีความรู้สึกว่าอันนี้ไม่จำเป็น You have my sword เฮ้ย You have my sword นี่โอเคนะ ผมว่าเอามาใช้เพิ่ม damage ให้ Aphelios ไม่ก็ Zeri ได้สองตัวตัวแบกเรา สักตัวหนึ่ง คนดีๆจะไม่ทำแต่ว่านี่คือพร้อมใช่ครับผมพร้อมมากเลยพร้อมสุดๆจะจะให้จะให้เรียกจะให้เรียกยังไงบอกมาเลยไม่ต้องเรียกพี่แล้ว บอกเลยว่าบอกเลยว่านะครับ เรามีเฟรยอส เรียกคนดี เฮ้ยไม่เอาดีไหนๆไม่ให้เรียกพี่แล้วให้เรียกอื่นดี เรียกแบบที่มันแบบ แบบเอาซาเวจไปเลยอะ ไปถึงปุ๊บตบบ่าเฮ้ยว่าไงว่าไง สามารถไปติดตามข่าวสารได้ทางเพจ Facebook นะครับผมกดลิงก์ได้เลยนะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรก็เถอะ ติดตามไปเถอะถ้าเกิดว่าคนมีติดตามไปเยอะผมจะได้อัปเดตข่าวสารได้ แบบบางทีเราก็ รีแตกนี่ไงก็เลยไม่ได้ไม่ได้มาไลฟ์ เฮ้ย โหลปิงขึ้น โอเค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 กลับมาได้ละกลับมาได้ละ อะไรวะอยู่ดีๆปิงขึ้นแบบหลุดไปเลยเราก็แตกดิอย่างเงี้ยโอ้โหเลือดเลยสามหก เริ่มเซ็งแล้ว พี่ เน็ตบริษัทพี่ไงเน็ตบริษัทพี่เป็นอย่างเงี้ย อ่า เรื่องเป็นราว เออนี่นี่
Feel the power of true ice.
โอ้ my god โซมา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  ไม่นะ เราจะไม่แตกใช่ไหม ฮัลโหลเราจะไม่แตกใช่ไหม โอเค โอ้ ไม่นะ กว่าจะต่อกลับมาได้เลือดเหลือสามห้า จากเมื่อกี้มีเท่าไหร่อะ อะไรต้องเรียกว่าคนดูนิสัยดีๆนะเราคือแบบ จริงๆเราเราก็ว่าเฉพาะท็อกซินแค่คนเดียวนั่นแหละครับ ลงสองตัวไปเลย นี่อะไร ระเบิดอ่ะใส่ไปเลย โอ้ทำไงดีเนี่ย เลือดเหลือน้อยเดี๋ยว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  ต้องมีการเตะกันเกิดขึ้นแล้ว โอเคโอเคผมว่าน่าจะได้อยู่ ผมว่าเราน่าจะมีโอกาสอยู่ เว้นแต่ว่าโชคชะตาจะไม่เข้าข้าง เว้นแต่โชคชะตาจะไม่เข้าข้างเว้นแต่โชคชะตาจะไม่เข้าข้าง นิดนึงนิดนึง โอเค โอเคครับ รอดอยู่ รอดอยู่ เก็บตังค์ใหม่หาหาตัวละคร ไม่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 โนมใจเย็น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 อย่าเพิ่งล้วงตัวหลังแตก เอาให้แตกก่อนสวยครับผม โอ้เดี๋ยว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  ไม่นะ เราแตก เราแตกเราแตก โอ้น่าจะพอไหวอยู่มั้ง เอาแง่ตัวไหนสองดาวก่อนผมเล่นตัวนั้นเลย Zeri หรือแอฟฟิลิออสก็ได้สักตัวหนึ่งตัวหน้าเรามันตัวเล็กมากเลยตอนนี้ เตะสิพี่เตะมัน เหมือนเราจะแตกว่ะ หรือเปล่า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  เฮ้ยเฮ้ยไม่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  ยัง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 คือแตก อุ้ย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 เจ็บปวดรวดร้าว ทนไปก่อนทนไปก่อน เอาละถึงเวลาสุ่มเพื่อความอยู่รอด เชนมา เชนสองสวย แอฟเฟลิออส โพเทวสันติ โพเทวสันติ อ่า เดี๋ยวนะ เอาไงกับมันดี อย่างนี้แล้วกันอย่างนี้แล้วกัน โอเคแบบนี้แบบนี้แล้วกันแบบนี้แบบนี้แล้วกัน ตัวไหนสองดาวก่อนตัวไหนสองดาวก่อน เฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนจะได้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 เหมือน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 เอาว่ะยังอยู่ยังอยู่ เหมือนจะตาย ไม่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 ต้องบอกว่าเหมือนเราจะได้เหมือนเราจะได้ ยังอยู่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  อย่างน้อยๆตอนนี้ขอติด top four พอ โอ้ครับ
Demacia must lead by example.
อู้ลาก่อนนะลาก่อนนะสหาย โอเค แฮปปี้ลงไปก่อน
I must hurry if I am to win.
โอเคอย่างนี้อย่างนี้ไปก่อนก็ได้ เอากันเนอร์ลงอ่ะ ขวาขวา โอ้ไม่นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ ต้องหาตัวอะไรมาลงตรงนี้ <laughs> สกายสันติทิ้งไปแล้วอะเอามาหาตัวตัวสี่บาทเอาไว้เอาไว้เอาไว้แบกก่อน โอเคครับเรายังอยู่เรายังอยู่ สวยสวยสวยขอติด top four พอตอนนี้ ผมไม่หวังให้ได้ที่หนึ่งละ เสียเลือดเยอะเกินอ่ะเนี่ยหลุดแป๊บเดียวเองอ่ะ สวยครับ เออ เอาอะไรต่อดี มา ไม่นะ นี่เลยกันนะ บัฟบรูเซอร์โง่ๆนี่เลย โอเคโอเคครับ เฮ้ยยาโอสองตัว ไม่นะ ซื้อดักซื้อดัก เราต้องซื้อดักเราต้องซื้อดัก ไม่งั้นเราจะแตกกันหมด ยิงเลยยิงเลยยิงเลย เอาวะ Zeri สองดาว สุดยอดครับ ข้างล่างแตกไปหนึ่ง คนนี้ แตกไปสองเรียบร้อยอ่ะเหลืออยู่ห้าคน ประหาร เหลืออยู่ห้าคน ทำไงก็ได้ให้เราสามารถ หลุดพ้นจาก ตรงนี้ไปได้ ไซออนไซออน my brother ไซออนเราสีเด่นได้เราก็ไม่ได้ซื้อเก็บไว้ไม่ ไม่นะ ไม่เป็นไรเห็นวันนี้ไงก็ได้แข้งขัดขาเอาปอมปืนไปตรงนี้ ใครมีโลกบ้างอ่ะ ไอคนที่มีโลกจะมาล้วงเรา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเคดีนะไม่ไปบ้าจี้ตาม <laughs> Goodbye ไปฝั่งซ้ายเลย เฮ้ยใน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 เว็บแคมมันเป็นทางขวานี่ใช่ไหม เออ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 ซ้ายเออนั่นแหละนั่นแหละ Goodbye ไปฝั่งซ้ายเลย ลาก่อนนะสหาย เรียบร้อยติด top four แล้วเราแบบสบายใจสบายใจ โอ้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  ผมต้องหา ซ้ายขวายังงงอีกเอาก็ในเว็บแคมมันมันคนละคนละด้านไงเนี่ยเนี่ยชูซ้ายไปขวาชูขวาไปซ้าย เอาเราแตกว่ะ หรือเปล่า เฮ้ย Zeri ไม่ได้หยุดยิงเฮ้ยเราไม่แตกเราไม่แตกเรายังอยู่ สวย เรียบร้อยอัปเกรด coordinator เลย เอาว่ะ เอาว่ะเหมือนเราจะมีแววว่ะเหมือนเราจะมีแววว่ะ Mechano Swarm เราไม่ต้องก็ได้เรามีตัดฮิวอยู่แล้ว Repair Automatic ไม่เอาอะ Shrink Module ไม่ต้องก็ได้เอา Coordinator Mechano Swarm ไม่เอา นี่ไง Coordinator ครบ Zeri มา เอ้ว้าวเนี่ยนะ หาหาหานั้นไม่เจอเดี๋ยวกัน หาเซนหน้าไม่เจอ เราก็ทำการ ยกตัวขวาครับ skill คืออะไร skill คือสร้างโล่ให้เพื่อน โอเคดีแล้วดีแล้ว ยกไปก่อนเลย ระเบิดระเบิด เอาว่ะ เอาว่ะ เราแบบอยู่ดีมีสุขครับผม เราชนะว่ะ สโลยเพื่อนสโลยเพื่อน สวย ตีต่อ สวย ตีต่อ ได้เงินล้วนๆ โอ้โห สิบเหรียญ เดี๋ยวหา พยายามหา Zeri กับโอกอดทำสามดาวให้ได้ เขาย้ายหนีว่ะ ไม่เป็นไร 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 เราน่าจะได้อยู่ เปิดโล่รัวๆครับผมจังหวะนี้ เออ บอกเลยว่าเราจับแมวครับผม อาเซียแตก ฮอน โห ขอแค่ได้ถีบยอดหน้าเธอฉันก็สุขใจ อ้าวว่าเหลืออยู่สองคน มันคงจะถึงเวลาแล้วสินะ ที่เราจะ เดี๋ยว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  ไม่มีนี่หว่า Zeri มา อาริอยู่ ซื้อดักไว้ นี่เจอแล้วเจอแล้ว
Volunteers to charge blindly into a storm of souls?
เอ้พยายามหา Zeri ไม่เจอ ทำไมเหรอ สันติแล้วไง ก็แค่สันติหนึ่งดาว กลัวอะไรวะ เอาวะอาริโดนยก อาริโดนยก มันก็แค่สันติหนึ่งดาว มันมีอะไรน่ากลัวที่ไหนฮะ โอ้โห ได้ตังค์ครับผม บอกเลยว่าได้ตังค์ เอ้ย เราแตก ไม่ เฮ้อ เฮ้อ โอ้โห เลือดเหลือแปด เราต้องมาเก็บขวาก่อนป่ะ เฮ้ย ลักซ์ โอเค ไม่มี ผมไม่เอาหรอก เอาตัวไหน โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ นักเวทแปดตัว จบแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ จบแล้ว จบไปจริงๆ เรา เราแตกแน่ เซน่าอยู่นี่ เฮ้ย เฮเมอร์ดิงเกอร์ โทษทีว่าเซน่า เปลี่ยนสีไวมาก ผมว่าเราน่าจะแตกว่ะ ป่ะเห็นป่ะ โป่งปังโป่งปังสักทีอะถ้าเรารอดไปได้เราก็ต้องไปหา คือยังไงก็ไม่น่าจะรอดนะนักเวทแปดตัวดูดิ มันระเบิดทีเดียวหายหมดเลย ผมว่าไอ้ comp ที่เป็น meta ที่ดีที่สุดตอนนี้นะ ที่ไม่ใช่ไอ้สูตรเล่นตัวห้าบาทล้วนนะ คือ นักเวทแปดตัวนักเวทหกตัวแล้วก็ comp Freljord Red Eye หรือว่า Gunner ก็ได้ สอง comp เนี่ยผมว่าโหดสุดแล้วช่วงนี้